สวัสดีจ้าพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงนะจ้า วิวสวยๆพี่น้องเขียวๆยายมานามาเบิ่งข้าว หว่านปุ๋ยได้สามมื้อแล้วมาเบิ่งกำลังเป็นเขียวจ้ะพี่น้อง กำลังเขียว ตะเว็นแหย่ตาแล้วพี่น้อง ห้าโมงกว่าแล้วตะเว็นกำลังตกดิน ตะเว็นอยู่ซื่อหัวพอดีพี่น้อง ตกดิน ฝนก็บ่ตกเลยจ้าพี่น้อง คือมาแต่ละเช้าก็นี้มันบ่ตกเลย มิดซีเด้มิดซีรี หว่านปุ๋ยได้สามมื้อ ยายเลยมาเบิ่งพ่อใหญ่ก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดเอาแล้วอยู่ จักหน่อยก็เมียบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ค่ำแล้ว เขา ตัดหญ้าได้คู่สองคู่แล้วจ้าพี่น้อง ยายนั่งหนแท้เด้นี่ย่างบ่ได้ นั่งถ่ายรูปหนแท้นี่นั่งอยู่หม้องเดียวเลย ปวดหัวเข่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ไปหาหมอ นี่ยายก็ไปหาหมอหมอให้ยามาบักหลายมั้ง หมอให้ยามาบักหลายห่อ <laughs> จะเพิ่มเบียร์ได้จ้า ฝากคลิปต่อๆไปได้จ้าพี่น้อง ยายบ่คันยายบ่มาหน้ายายก็บ่มีแนวสิลงเนาะ แต่คลิปถ่ายแต่คลิปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำจะเพิ่มเบียร์ได้จ้า เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารคนนี่ล่ะ ก็วิวสวยๆเขียวๆนี่จ้า บรรยากาศยามแลงนะจ้าพี่น้อง เฮ็ดเล่นเน้นหัวไปตลอดพี่น้อง ยายถ่ายคลิปสั้นๆบ่ถ่ายอันยาวดอก คลิปละเจ็ดนาทีแปดนาทีตัดต่อบ่เป็นเฮ็ดไปตามธรรมชาตินะจ้า ตากับยายบ่ไปหยังดอกมาแต่นาเนาะเช้ามื้อแลง ยามเว็นก็ไปสีข้าว สีข้าวลงสีชุมชนจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้ถ่ายคลิปสีข้าวก็ได้โดนๆจั่งถ่ายเทื่อหนึ่ง นี่ก็ไปหาหมอก็บ่ได้ถ่าย ฝนก็บ่ตกจ้า ฝนก็บ่ตกแปดสองหนเพิ่นว่าเพิ่นว่าแล้งคักเด้พี่น้องปีนี้ เพิ่นว่าแปดสองหนแล้งทุกปีคันเดือนใด ปีใดมันแปดสองหน แล้งทุกเที่ย ตะเว็นแหย่ตาพี่น้อง ตะเว็นแหย่ตาแล้วจ้า ตัดหญ้าได้สองสามคู่งามๆแล้วก็ตัดขึ้นมา ปวดหัวเข่าจ้า เข่าเสื่อม ย่างบ่แข็งแรงจ้ะพี่น้องยายย่างบ่แข็งแรง อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วพ่อใหญ่หกสิบเอ็ดปี ยายก็บ่มีแนวสิมาลงคลิปดอกพี่น้อง ไปมาแต่นา ก็ไปเก็บบักพริกไปหยังไปแต่ละเนาะ ไปสับหน่อไม้ซะแล้วมานาก็ได้เนาะ บ่มีคลิปสิมาถ่ายเด้อพี่น้อง เฮ็ดได้เฮ็ดได้จั่งซั้นแหมจ้า กินบักม่วง เปรี้ยวบักม่วงพี่น้องซื้อบักม่วงดองมาจากตลาด ย่างบ่ได้ ล้มย่างของล้มทกขาบ่ขึ้นเลย ล้มสองเที่ยก็เลยปวดขาบักใหญ่เลย ย่างไปใส่เกิบบ่ได้นำมันแท้ ย่างบ่หวิดมันของหญ้าของขี้ตะโลก คำเข้าคำเข้าแล้วพี่น้อง เนี่ยขึ้นมาอยู่ เอาน้ำมันลงมาส่งพ่อใหญ่ <laughs> แล้วขึ้นไปเพราะทันใดอยู่นั่งเฉย น้ำมันเคียงตัดหญ้าเบิดจ้ะพี่น้อง ยายเราเลยเอามาส่ง พริกน้ำมัน พริกน้ำมัน เลยนั่งอยู่หม้องเดียวเลยหนแท้ เลยไปไสบ่ได้ ปวดขาเข่าบัดเพิ่นหมอก็ว่าเข่าเสื่อม ตามอายุตามวัย ยาแคลเซียมมากิน ให้ยามาบักหลายห่อ สูบน้ำใส่ไว้มาบ้านปุ๋ยยังจะเบิดน้ำแล้วพี่น้อง น้ำในห้วยก็บ่มีสูบไปจ้าบัดนี้โอ้ยฝนสิตกง่ายบ่น้อแม่เนาะ เพิ่นก็ว่าฝนสิบ่ตกง่ายเนาะ ปีที่แล้วมาน้ำท่วมบ่ได้เกี่ยว น้ำท่วมนาปีแล้วจังว่าได้จ่ายฮอดปุ๋ยบ่มีเงินจ่ายค่าปุ๋ย เฮ็ดนาปังได้จั่งได้จ่ายพี่น้องคักบ่ แต่แน่ปีนี้ปุ๋ยบ่แพงจ้า ปุ๋ยปุ๋ยยูเรียสอบละอั่นแปดร้อยสี่สิบ ปุ๋ยหมากยังพันกว่าอยู่พี่น้องบ่บ่ลงปุ๋ยหมาก ปุ๋ยหมากพันเอ็ด อากาศเริ่มเย็นแล้วตะเว็นตกดินแล้วจ้ะพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้วว่างั้นยังถือกอยู่หัวยายอยู่ ตัดหญ้าอยู่ไกลท่านน่ะขึ้นมาอยู่พี่น้อง อันนั้นมันมาส่งก็เลยนั่งถ่ายนั่งเล่นอยู่บนแท่เลยแล้วท่านลงไปใส่อยู่ท่านน่ะขึ้นไปทางหน้าอยู่ ปวดขาย่างบ่ฮอด นั่งอยู่กับพันแท้เด้อ นั่งอยู่กับพันแท้เด้อพี่น้อง <laughs> ไปบ่ได้ <laughs> คุณยายไปบ่ได้ย่างยาก ถ้าไปมาถือติ๊กน้ำมันกับติ๊กน้ำ ย่างขึ้นไปกันสิถือแนวหนักๆกันมันของลม แค่นั้น ทกขาข้างอันซ้ายมันย่างบ่ไหว หนักขาเข่าคอยย่างไป ส่ำนี้กันนะจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องคุณยายหนูจันทร์ Family นำด้วยจ้า สวัสดีจ้า